ฮัลโหล สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile พร้อมกับ skin ที่กลับมาขายใหม่นั่นก็คือ oden เฮ้ย แต่จริงๆแล้วผมก็คิดว่าอยากจะทำ oden นะครับ แล้วก็ล่าสุดเหมือนจะทำมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปลองจริงจังสักทีนะครับสำหรับ oden นะวันนี้ผมก็เลยฉวยโอกาสในการรีวิว skin พร้อมกับการไปเล่นใน rank ว่ามันจะเดือดแค่ไหนนะครับสำหรับ oden แล้วก็จะเล่นไหวหรือไม่นะครับผมแล้วที่สำคัญเลยวันนี้ผมจะมาแจกสูตรแต่งวางระเบิดด้วยเด้อโอเค หลังจากที่ดูในตอนนี้นะครับคือการกลับมาอีกครั้งของ oden นะครับใน skin ระดับ mythic เนี่ยมันก็ มาพร้อมกับสิ่งใหม่ๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าทางหรือว่า skin ต่างๆนะซึ่งเมื่อก่อนที่ผมเปิดมาเนี่ยมันจะมีของอยู่แค่ตัวปืนระเบิดแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับแล้วก็ตัวละครเนาะคือในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมไม่มีเนี่ยอยู่ประมาณอยู่6ชิ้นเลยนะครับผมทุกคนผมก็เลยแบบมาเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรที่เข้ามาใหม่บ้างนะครับนี่ระเบิดเนี้ยเป็นระเบิดที่ใช้กันบ่อยมากๆนะครับคือบ่อยจริงๆอ่ะเจอกันแทบจะทุกเกมนะครับสำหรับระเบิดใน skin นี้นะต่อไป60ครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเสียไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็ปืน oden เนี่ยผมก็อัพเต็มไปแล้วนะบอกอย่างนี้ดีกว่า120ต่อครับ นี่ครับผม Monster Stomper นะครับก็เป็นท่าทางใหม่นะครับซึ่งมันไม่ได้มาพร้อมกับตอนที่ Lucky Doll เจ้าตัวนี้มาครั้งแรกนะครับ240 CP ต่อเลยแล้วกัน โอเคได้เป็นรถนะครับ รถตัวนี้ก็ไม่เคยมาเหมือนกันครั้งแรกครับแต่ว่าบางคนก็จะมีคำถามนะว่าถ้าผมได้ของซ้ำเนี่ยแล้วผมได้อะไรนะคือมันจะได้ CP กลับมานะครับอยู่ในกล่องข้อความนะครับผม390ครับร่มฮะ690ต่อเลยแล้วกันไม่อยากจะช้าเละ เฮ้ยอันนี้เท่ครับเพราะว่า calling card ตัวนี้เนี่ยครั้งแรกไม่ได้มาแบบนี้นะครับเพราะว่าไม่รู้ดิ <laughs> แต่ผมคิดว่าคราวเนี้ย calling card ที่เข้ามาเนี่ยโคตรเท่เลยนะเพราะว่าตัวละครน่ะที่มาพร้อมกับเจ้าตัวเซต calling card นี้นะครับคือตัวนี้เลยเท่มากครับอุ้ย1,190 ต่อเลยแล้วกัน อุ้ย .50 GS โคตรเท่ เฮ้ยมันเท่แบบเท่ระเบิดเถิดเท่เฮ้ยอันนี้เท่จริงเหรอเนี่ยอุ้ยไม่ใช่ legendary แต่ก็เฟียวได้ครับหูแล้วกล้องเล็งดูง่ายด้วยนะบอกเลย skin ตัว bug แน่ครับตัวนี้ต่อไป 1,990 นะครับตัวละครผมมาแล้วแต่ว่าผมมีไปแล้วนะครับตอนนี้ผมขาดแค่ AK47 นะได้แล้วจ้า โว้ว skin โคตรเท่โคตรมาเฮ้ย skin มันเท่มากนะครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้รีวิวขนาดนั้นนะครับวันนี้ผมจะไปไต่ rank ให้ทุกคนดูนะ 4,700 ครับเหมาครับผมได้มาเรียบร้อยครับ แต่จริงๆผมได้ไปแล้วนะอัพเต็มไปแล้วด้วยนะครับนี่ครับทุกคนเห็นไหมว่าเงินมันก็จะกลับมาแบบนี้เลยนะครับถ้าเราได้ของซ้ำนะครับเอา CP กลับมาโอเคเดี๋ยวผมขอตัวเซตก่อนนะครับอาจจะไม่มีแบบว่าให้ดู skin ชัดๆขนาดนั้นนะ ผมจะเอามาแทนที่กับเจ้าตัว DRH ไปก่อนเลยแล้วกันคือผมบอกก่อนนะว่าครั้งแรกเลยเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าผมจะใช้ของแต่งเดิมที่ผมเคยแต่งนั่นแหละทุกคนจริงๆของแต่งเดิมก็จะประมาณนี้นะเป็นเรื่องของระยะ damage ซะส่วนใหญ่เลยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนนิดนึงครับเพราะว่าระยะ damage มากไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ขนาดนั้นเว้ยแต่เก็บเสียงผมยังไงผมก็ต้องใช้นะครับโอเคผมไปเช็คมาละคือเจ้าตัวของ oden เนี่ยกระสุนของมันมี25นัดนะครับซึ่งผมคิดว่า magazine ไม่จำเป็นต้องมาเพิ่มแล้วนะครับเอาของแต่งอย่างอื่นดีกว่านะเช่น เจาะทะลวงนะครับแต่ผมเสียดายเลเซอร์นิดนึงแต่ว่าใส่ไม่ได้นะครับผมเลเซอร์แต่ถ้าเอาจริงๆนะครับใครที่ไม่ได้ใช้ skin นี้นะของแต่งประมาณนี้ก็พอใช้ได้แล้วนะครับผมใส่เป็นกล้องเล็งเพิ่มมาก็ได้นะแต่ว่าผมอยากจะชูเรื่องของ skin นี้ด้วยนะผมก็เลยจะไม่ใส่กล้องเล็งแต่ว่าจะหาของแต่งอื่นมานะครับโอเคงั้นผมเอาเป็นความนิ่งแบบนิ่งจัดๆแล้วก็ยิงในระยะกลางกับไกลเป็นหลักเลยแล้วกันนะครับของแต่งก็จะเน้นเป็นสายดักเด้อทุกคนแล้วก็ camo ผมน่าจะไม่มีอะไรเลยไม่มีจริงๆด้วยครับไม่เป็นไรแต่ว่าก็สวยหมดแล้วของแต่งก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ oden ในเซตวาง bomb นะสำหรับผมแล้วเนี่ยผมแต่งมาบ่อยแล้วนะครับ oden เนาะประมาณนี้ผมคิดว่าดีมากๆเลยนะเดี๋ยวต้องไปลองดูครับว่าจะเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าโอเคส่วน perk ก็จะประมาณนี้นะครับลองปรับประมาณนี้ดูก่อนนะครับแล้วเมื่อวานนี้ผมก็ไลฟ์สดไปใช่ป่ะคือจะเอาแต้ม rank ขึ้น 16,000 ครับแต่ว่าไฟดับครับใครอยู่ stream เมื่อวานก็คอมเมนต์หน่อยเซ็งมากเลยแล้วแต้มผมก็ลดไปโห80อะทุกคนโดนทำโทษไปโอ้โหเน็ตล่มหมดเลยโอเคป่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เวลา skin กลับมา return ขายแบบนี้เนี่ยอยากให้ผมกลับมารีวิวนะครับแล้วก็พร้อมสอนของแต่งใหม่อย่างนี้นะครับทุกคนถ้าชอบแบบนี้ก็คอมเมนต์มานะครับและที่สำคัญเลยใครที่ชอบสไตล์การทำคลิปแบบผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับคลิปนี้ไม่ขออะไรมากนะครับ17ไลค์พอช่วยกดไลค์หน่อยนะครับและที่สำคัญเลยใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
มาครับผมวางบอมกันเลยคุณแต่ว่าหาห้องนานจริงนะครับ ผมก็ช่วงนี้ดันเดี่ยวนะครับ ก็หาห้องยากพอสมควรนะทุกคนไปดิครับลุย <laughs> แต่ว่าเรื่องความมั่นใจเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ปืนหลักที่ผมเล่นนะ ก็ต้องลองดูนะครับ แต่ค่อนข้างมั่นใจในระยะที่มันแบบไกลนิดนึง โอเคสวย ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งตกใจ4-3เราได้เปรียบเพื่อนใจเย็น อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวไม่ค่อยดีว่ะอยู่ตรงเนี้ย อยู่ไหนเพื่อน เฮ้ยชัดเลยสวย ตัวนี้ไม่เห็นผมหู timing ดีเพตัวท้ายครับ เฮ้ย snipe อยู่กับเพื่อนเหรอไม่ใช่อีก โอเคอยู่ข้างหลัง base เลยได้ไป 1-0 ครับแจมแจมแบช็อตนี้3 kill ในราวแรกครับถือว่าโอเคไป let's go let's go let's go ดักตรงนี้ผมเสียวๆ snipe อยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงเหมือนเห็นอยู่บันไดคู่ครับซ้ายเฮ้ยโอ้ยมีตัว จบเลยจบเลย จบเลยตึงเกินเพื่อนเราตึงเกิน อย่าได้ใจนะเพื่อนนะ top เซิร์ฟกันทั้งนั้น <laughs> 4-1 อยู่ไหนเอ่ยอุ้ยโดน snipe ไปแล้วอุ้ย หลอนอยู่นะ snipe เนี่ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนไปด้วยกันเปล่า ไป let's go let's go ยังไงก็ต้องเจอแหละวะไหนอยู่ไหน โอ้โห เฮ้ยนู่นได้ยินแล้วเพื่อนเราโดนเพื่อนเลวไป ไปเปล่า เอา หายเฉย ตอนนี้เหลือแค่20กว่าวินะครับถ้าเขาไม่วางก็ ชนะแต่ไม่แน่ใจว่าวางตรงไหนอะดิทุกคน นิ่งมากเลยอย่าบอกนะว่าไป A อะโอ้โหเมื่อกี้ล็อก A อย่างนานแต่ว่าไม่เจอครับ เพื่อนเราด้วยใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนยิงว่ะ เอาชิบหายละโอ้โห โถ่เอ้ยผมบอกเลยเพื่อนไม่รออ่ะคือปืนผมเล่นใกล้ไม่ได้นะครับแค่ซูมเนี่ยเขาก็ยิงเราตายไปแล้วมา 1-1ไม่เป็นไรครับ แพ้ชนะไม่สำคัญนะทุกคนจริง ผมแบบความมั่นใจผมไม่ค่อยจะมีด้วย เฮ้ยโดนว่ะ แต่ว่าไม่ตุยนะครับ อย่าบอกนะว่าโถมบีอ่ะ ขอช้าๆก่อนแล้วกันนะครับ อุ้ยเพื่อนเราเอาไป3แล้วช้าไม่ได้นะเดี๋ยวไม่ได้ MVP อุ้ยโอ้โหเพื่อน รถระเบิดไป2คน เฮ้ย อย่างนี้ก็ฟรีดิครับผมไป 2-1 ว่ะเพื่อนแจ่มเลยไปผมในรอบที่4ครับ 3-1 ไปช็อตนี้ 3-1 ไป โอ้ผมวัดตรงนี้ผมยังหลอนๆอยู่เลยนะ โอ้โหนั่นไงโดนแล้วไงโถ่เอ้ยไม่น่าเลยโถ่เอ้ยไม่น่าเลยทุกคน เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย 3-2ไม่ถือว่าอุ้ย2เท่าแล้วว่ะอุ้ยวาง A ซะด้วย เพื่อนเรายิงโทฟี่ก่อนแล้วกัน <laughs> เอาหน่อยวะเพื่อนมุมนี้โอ้โหชัดเลย วัดไปดีสุดยอดต้องกู้แล้วว่ะเพื่อน ไม่ได้นะอยู่ป่านั่นไงมันอยู่ป่าเพื่อน ผมเพื่อนต้องกู้แล้วว่ะครบหน่อย เออสวย
Bomb defused.
แจมแจม 3-1ว่ะเฮ้ยรอบนี้เพื่อนแบกว่ะทุกคนไปครับในรอบที่5เปลี่ยนฝั่งแล้วนะจ๊ะ ขอไปกลางก่อนละกันเมื่อกี้ <laughs> เน้นกลางแบบเจอสไนหลอยเลยไม่ได้ไม่ได้อันตรายจัด เฮ้ยเพื่อนเราไปเลยครับผม อุ้ย4-3อีกแล้ว อุ้ยหายต่อหน้าเลย เสียงอะไรขวามือ ติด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  เสียงอะไรเอ่ย มีพอเฮ้ย อุ้ยมียิงทะลุขอโทษทีครับ โอเค3-2ครับแต่ว่าไว้ใจไม่ค่อยได้ผมขอวางก่อนแล้วกัน อันตรายจริง เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย เอาไปฆ่าตัวตายทำไมเอาเลยไง โอเค2-1สบายใจได้ฮะเฮ้ย ผมได้ยินนะแต่ว่า <laughs> มันไอ้นี่นิดนึงอะ timing มันไม่ทันอะซูมช้าเกินครับ เอาหน่อยเพื่อน
Changing mag. Cover me.
เพื่อนไหวชิวเพื่อนไหวชิว
Cover me.
ไหวชิวเพื่อนเอ้ยสวยครับ 4-1 แล้วมาในรอบสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ ขอให้มันเป็นรอบสุดท้ายเถอะ โอเค แต่ถ้าผมเล่น SMG หรือว่า ปืนที่ผมถนัดนะครับก็จะกล้าเล่นกว่านี้นิดนึงแต่สำหรับตอนนี้คือมันปืนมันไม่ได้อะทุกคนมันไม่ค่อยชินนะแต่ปืนมันดีนะครับโหไปแล้ว4-3แล้ววัดไปดิจังหวะนี้ แรงจริงครับระยะนี้แล้วจะเอาอีกตัวหรือเปล่าจัดไป2ครับพลิกเกมครับ3-1ผมไปวาง A เลยแล้วกันน่าจะไม่มีนะครับ โคฟี่ โอเคไม่เจอ ไม่เจอครับโอเคสวย ชนะเรียบร้อยนะครับ 5-1 แจมแจม MVP ด้วยเป็นไงเพื่อนเราดีจริงครับรอบนี้โหแต่ปืนเรายิงแบบว่ากระหน่ำจัดนะช็อต2 kill นี่คือแรงจริงครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลุยต่ออีกตาเลยแล้วกันนะครับผม let's go ไปครับไปครับหาห้องนานจริงว่ะทุกคนเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวผมขอเปิดแบบ frontline แล้วก็ทีมไม่ใช่ดิ frontline แล้วก็ team deathmatch ใช่ละผมขอเปิดอีก2โหมดแล้วกันผมคิดว่าเซตนี้ก็น่าจะเล่น team deathmatch กับ frontline ได้อยู่เหมือนกันนะครับใจนิ่งๆซูมแล้วก็ลุกยิงเอ้ยมี snipe ว่ะ ตาเอ๋หูยิงเยอะไปหน่อย โอ้ย เซ็งเลยโดนดักเอ้าโหเลยเพื่อนเราหลุดว่ะทุกคนเนี่ยผมเซ็งมากเลยเวลาเล่นแล้วแบบเพื่อนหลุดอยู่อย่างเงี้ยคือมัน AFK ทุกคนแล้วเราก็เสีย เพื่อนไปคนหนึ่งเลยอะ แล้วไหวหรือเปล่าจังหวะนี้อย่าออกไป เรียบร้อย โอ้โหตานี้แล้วผมคิดว่าผมแพ้แบบ 80% แล้วว่ะงานนี้
I got shot.
AFK โอเคบอก โหเล่นด้วยประเด็น โอ้ไม่น่าเลยเพื่อนเอ้ย โดนโดปืนไปอีกทุกคนมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮึบก็หน่อยฮึดก็หน่อยใจเย็นมันจะหลุดก็ช่างมันเพื่อนอย่าไปซีขอดักที่เดิมแล้วกันนะครับผมไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าด่านนี้มันดูใกล้ไปนิดนึงนะและโดนมุม snipe ล็อกนี่คือแบบเล่นยากเลยนะ เงียบกิ๊บอุ้ย โดนตัวเดิมมุมเดิมแล้วก็กลับมาหาไอ้ตัวนี้อีกโอ้ my god AFK ไปดิเฮ้ยเพื่อนเราเล่นดีจัด โอ้3-2ไปแล้วอุ้ย2เท่าไปแล้วครับอุ้ย2-1ว่ะ จำเลยเพื่อน อุ้ย1เท่าอ่ะเพื่อนอย่านะฝากแบกด้วยเพื่อนฝากแบกด้วยเฮ้ย มุมนี้ก็สวยดีโอ้ยฟรีเลย <laughs> คนเมื่อกี้เพิ่งจะน่าจะกด UAV นะครับผมเสีย timing ไปนิดนึงไปครับผมลุยครับขอเปลี่ยนมุมหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปเล่นกลางเลยนะครับ trophy เป็นอะไรที่สำคัญมากปาไปก่อนเลยแล้วกัน เสียงข้างหลังนะครับ เอาดิได้ไปหนึ่งแบบชิวๆเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เขาไม่โผล่กลางเลยวะ เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนครับ อุ้ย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  C4 ใคร มีเปล่าเพื่อนใจเย็นใจเย็น เฮ้ย สวยเฮ้ยโอ้ถ้าพี่อย่างนี้นี่ผมไม่ทันจริงๆนะอุ้ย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 เพื่อนโดนอะไร snipe จากตรงไหน อุ้ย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  อันตรายจัดอุ้ย เอา เพื่อนยิงฟรีเลยช็อตนี้17วิ อย่าบอกนะว่าวางทันนะ โอเคสวยครับ 2-1โดยที่ไม่ทำอะไรเลยหน้าที่ผมน้อยมากเลยว่ารอบนี้เดี๋ยวขอฮึดก่อนขอฮึดสู้ก่อนใจเย็นใจเย็นแหมก็นะทุกคนมันไม่ใช่ปืนที่ผมถนัดนะขออภัยจริงๆปืนดีนะครับผมเพียงแต่ว่าผมไม่ถนัดเท่านั้นเองนะทุกคน มุมนี้เอ้ยมาว่ะ อย่างนี้ก็โดนไปดิเอาเหรอเอาเหรอเอาเจ้ามาจะเอาก็มาหลบก่อนแล้วกันอันตรายจัด ใจเย็นๆใจเย็นๆอยากเล่นต่อไม่อยากตายมาดิ เอาตกใจเพื่อนใจเย็นใจเย็นจัดไป2แบบว่าพังงาดว่ะช็อตนี้ โอเค จริงๆผมไม่ค่อยถนัดนะครับเล่นฝั่งนี้เป็นฝั่งแรกนะผมชอบฝั่งปั๊มมากกว่านะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนตายข้างบนอย่างนี้เอาเหลือแค่ตัวเดียวครับ หรือว่าอยู่ตึกแถว ไม่มีเฮ้ย เอาดิสวยครับเก็บไป3มาราวนี้ 3-1 สวยๆ5ตัวละ5ตัวละผมคิวไป5แล้วแต่ว่ายัง ติดอันดับ2อยู่ใจเย็น MVP ต้องเป็นของเราอยากจะเรียกกำแพงแตกนะครับแต่ว่าปืนเรามันแบบช้านิดนึงอะ เฮ้ยปั๊มมาปั๊มโอ้โหผมติดอะไรวะเนี่ยลุกไม่ได้โหได้ยินเสียงปั๊มชัดมากเลยครับแต่ผมลุกไม่ทันว่ะเฮ้ยเรียบร้อย 5-2 เฮ้ยผม MVP เฉย แล้วเพื่อนก็ แจ่มไปดิช็อตนี้เรียบร้อย 3-1 มาแล้ว โอ้ยจะชนะยังไงวะเนี่ย จะชนะยังไงวะเนี่ย เพื่อน ต่อยไปดิ ต่อยเปล่า เอาดิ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  เอาเรื่องของเพื่อนคนนี้เอาเรื่องจริง อุ้ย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  อุ้ยเหมือนเห็นปะเฮ้ยไม่เห็นว่ะ โอ้โหเรียบร้อยโอเคโอเคขอคิดแผนก่อนเล่นยังไงให้มันเหมาะวะเนี่ยไปฟาบเก็บบอมไปหลังปั๊มดีกว่าโอเค ดักปั๊มครับทุกคน เอ้ยเอาดี หูเน้นๆแบบตึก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 เฮ้ยโดนต่อยไปตัวหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นบ้านเหลืองไม่มี อยู่ไหน ตัวสุดท้ายวางเลยแล้วกัน ไม่น่าจะทันอ่ะ เขาเห็นกันแล้วใช่ปะ เฮ้ยทันว่ะสวย จึ๊บอุ้ย เน้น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 โอ้โหย โดนแล้วว่ะผมข้อเสียคือดันไม่ได้มันซูมช้าจริงๆนะทุกคนเฮ้ยอย่านะ อย่าบอกนะ เฮ้ย อย่านะ โอเคเอาดีเอาดีเหลี่ยมกันละคราวนี้ ผมวางฝั่งนี้ด้วยนะครับวางเปิดมาฝั่งนี้ โอเคเลย โอเคสวยฝั่งนั้นก็เล่นยากหน่อยนะครับเพราะว่าผม เปิดมาทางอนุนะครับก็เลยแบบมองระเบิดยากนิดนึงอนุก็คืออนุสาวรีย์นะครับเขาเรียกว่าเป็นสับเล่นวางบอมนั่นแหละทุกคนไป เฮ้ยระเบิดหายโถ่เอ้ยจบแล้ว โอเคขอดักที่เดิมก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห ของจริงเฮ้ยผมยอมอ่ะสไนอ่ะ
I'm hurt.
เล่นยากจริงครับทุกคนเอาแล้วไง ช็อตนี้มี <laughs> บอกเลยว่าช็อตนี้ มี 4-3 แน่ๆครับ อุ้ย
Changing mag, cover me.
ปุ้งไปแล้วหนึ่งปุ้งได้ยินแบบชัดแจ๋วอะไรแล้วสวยเพื่อน เรียบร้อย <laughs> โดน C4 แบบเน้นๆโอเคไปครับ ขอเปลี่ยนแผนหน่อยละกันนะขอกระแพงแตกสักรอบละกันทุกคนไปมุมเมื่อกี้มันไม่ดีเท่าไหร่วะ ฟึบ บ้านเหลืองไม่มีแต่ว่าขวาเนี่ยมีแน่ครับ ขอล็อกก่อนแล้วกัน เอาดิ วางก่อน เฮ้ยเฮ้ย ก็เอาดิวางต่อแล้วไม่สนอะไรแล้วผมเอาชัวร์ก่อนเลยแล้วกัน 2 1 วิ่ง ปั๊บโอเคสวยครับไปก่อนละ จึ๊บ เฮ้ย โอ้โห โดนทิปไม้ผมตายเฉยโถ่เอ้ย MVP ว่าโอ้โหสวยครับ MVP น่าจะมาจากช่วงแรกกับช่วงท้ายแล้วก็ตอนวางนี่แหละ โอเคทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปลุยต่ออีกตาเลยแล้วกันนะครับผม Let's go เอาแล้วไงอย่างที่บอกไปนะครับผมเปิดมาประมาณ3โหมดนะ Frontline Team Deathmatch แล้วก็วางบอมนะครับแล้วผมมาเจอ Frontline ครับเฮ้ยแล้วด่านเรือด้วยนะแต่ว่ามันก็พอใช้ได้นะครับมันก็เหมาะอยู่เพราะว่าปืนเนี้ยมันใช้กระสุนไม่ค่อยเยอะหรอกแล้วก็เลเซอร์ของผมไม่ได้ติดมาด้วยนะครับเนี่ยเหมาะสำหรับการล็อกเล็งแบบนี้นะ ก็ขอให้ไหวนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือ ผมทำไมรู้สึกว่าผมร้อนจังวะ น่าจะปรับแอร์ผิดอะไรนิดหน่อย ร้อนแบบนี้ก็2 kill ไปดิ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอีกตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ทันเนี่ยเราเก็บไป2แล้วแบบแจ่มๆ เต็มเลยอะข้างล่างอะเอาไงดีวะเนี่ย เขาดักหน้าบ้านเราเต็มเลยอะทุกคน อะไรอยู่วะเนี่ยผมไม่เห็นใครเลยลงเลยแล้วกัน <laughs> อย่างใจเย็น เฮ้ย หลอนจริงทำไมมันล็อกอยู่อ่ะโถ่แต่ว่าหน้าบ้านเราอะมีเต็ม ไม่สนอะไรละมาดิ มาดิ มาดิ ไหนวะ เอาดิ นอน มา ช็อตนี้แหละ ฟรีฟรีไปอีกหนึ่งหูแรงอยู่นะแต่ว่าข้อเสียนะครับเราต้องเล็งรอเลยนะทุกคนถ้าเราเล็งช้ากว่ามันจะอันตรายนะครับโหดีนะผมเล็งแบบว่าสไลด์พร้อมเล็งนะครับ ช้านิดนึงแต่ก็อร่อยแน่ครับเฟนเนกว่ะเฟนเนกยิงไอ้ทิปไมล์ผม น่าจะอยู่ข้างในอ่ะเอ้ย เกือบไปแล้ว เอาดิเอาดิเอาดิ หายหมดเลย เอาดิเอาดิ โอ้โหมันแรงเกินว่ะช็อตเนี้ย อุ๊ยโหสไนอยู่ข้างบนแต่ความรู้สึกผมตอนนี้คือมันร้อนด้วยแล้วมือถือผมอุ่นๆแล้วเนี่ยตอนนี้มือถือผมเริ่มร้อนแล้วเนี่ยพัดลมก็มีไหนไม่รู้โอ้โหช่วงหน้าร้อนก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับผมใครที่เป็นเกมเมอร์มือถือน่าจะเข้าใจนะแล้วถ้าเป็น iPhone นี่แบบเรื่องใหญ่เลยนะ โอเคมา บุกไม่ค่อยได้นะครับตอนนี้ คือเขาค่อนข้างดักดีนะ ใจเย็นละกันใจเย็นละกัน เฮ้ยข้างล่างอย่างเงี้ยเต็มเลยมาดิเฮ้ย3 kill แบบเน้นๆโอ้โห ฟรีดิหลังมาวัดปะล่าวัดปะล่าเอาหมดครับไม่สนลูกใครโอ้โหช็อตนี้ได้เก็บแต้มไปเพื่อนไปเต็มๆครับ มาอีกตัวโอ้โหแจ่มๆไปดิ อ้าวโอ้โหผมยิงต่ำไปนิดนึงครับ13 kill ตาย3โอ้ย ฟอร์มดีฟอร์มดีเอาดิเอาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะก็วัดก็มาดิ14 kill ครับสวยเลยสวยเลยช็อตนี้โทรศัพท์มันร้อนจังวะ โทรศัพท์เพิ่งร้อนลูก ฟอร์มกำลังดีเลยเก็บก่อน โอ้โหต่างคนต่างเจ็บเพื่อนใจเย็นใจเย็น ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับนี่มันเซตวาง bomb จริงเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยโหล็อกอยู่ตรงนั้นอยู่นะเมื่อกี้เฮ้ย oden เหมือนกันนี่ว่าเพื่อนหวัดดีหวัดดี สวยครับสวยครับสวยครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แล้วผมจะปาทิปหมายเพื่ออะไรวะเนี่ยถ้าเป็นระเบิดแบบว่า ปะทะแล้วบึ้มเลยนี่ก็น่าจะได้นะครับผมคิวเมื่อกี้34 ต่อ 21ก็อันตรายอยู่แต่มุมนี้ผมไม่เล่นละ มันยิงทะลุไม่ได้นะครับแล้วเขาเห็นเราแบบเต็มตัวมากกว่านะครับอุ้ย snipe เอาดิโอ้ยโอ้โหไม่ใช่ snipe แล้ว นี่มันสเปโร่นี่หว่าห่างกัน10ตัวนี่แบบพลิกได้นะเอาจริง ชัดเลยชัดเลยครับผมโอ้โห timing ไม่ทันเดี๋ยวเมื่อกี้เฮ้ย ก็มาดิครับผม sniper เนี่ยชอบเลยระยะเนี้ย เฮ้ย ผมไม่ทันเนี่ยเร็วเกินอะไรวะเนี่ย M16 perk auto ซะด้วยดักดักก่อนดักดักดักก่อน44ไปแล้วแบบสวยๆมันไม่ได้ตัวนี้มันยากเกิน ผมพยายามจะไม่ดักมุมนี้แล้วนะแต่เฮ้ยโอ้โหแหลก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 อาการมาแล้วอาการแหลกมาแล้ว อย่านะอย่าพึ่งนะขอร้อง โอ้โหโดนแล้วว่ะเฮ้ยอาการแหลกเริ่มมาเฮ้ยอย่านะอย่านะใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งแหลกขอร้องขอร้องโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย ฟอร์มกำลังดีอย่าเพิ่งแหลก โอ้โหโดนแล้วว่ะทุกคนเฮ้ยผมเล่นไม่ออกแน่เลยเฟรมผมตกครับตอนนี้จริงทุกคนเฟรมผมตกอ่ะข้างในมาข้างในมา เออสวยสวยเอ้ยเอ้ยเอ้ยชัดเจนเลยเฮ้ย โถยเอ้ยผมรู้แล้วถ้ามันแหลกอ่ะผมมาเล่นมุมนี้ดีกว่าผมคิดว่ามุมตรงกลางอ่ะน่าจะไม่แหลกเท่าไหร่นะครับมาลองดู มาเดมาเด เอาหรือเปล่าล่ะ sniper นี่เจอมุมพอดีเลย ไม่มาขอกลับไปรีก่อนมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพลิกกลับมานะจ๊ะ เอาเหรอ snipe เอาเหรอมันแรงเกินนะ ระวังตัวเด้อมุมนี้ดีขึ้นเลยครับ โอ้ยสองตัวไม่ไหวครับ จุกเลยทีนี้เฮ้ยโดนโดนโดน โอเค ไม่มาครับตอนนี้คือ57ต่อ58เอ้ย48ก็เปอร์เซ็นต์ชนะน่าจะสูงแล้วนะครับ มาเดมาเดมาเด เอาเหรอโอ้โห perk การระเบิดอะครับ sorry 59น่าจะไม่ทันแล้วนะครับผมโอ้ช่วงท้ายมาผมแหลกผมไม่กล้าเล่นนะทุกคนแต้มผมจะทันเขาปะวะโอ้โหโดน cruiser ด้วย น่าจะไม่ทันแล้วว่ะโอ้แหลกจริงครับแหลกจัด ไม่ทันแล้วอ่ะมันแหลกอ่ะช่วงท้ายอ่ะขอโทษครับทุกคน20 ตาย 13 แต่เพื่อนเรา 15 ตาย 7 เว้ยที่เขาได้ MVP เนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าผมตายเยอะเกินเว้ยถ้าพูดถึงหลักความเป็นจริงคือเพื่อนเราอ่ะแบกนะครับเพราะว่าเพื่อนเราตายน้อยกว่าเรานั่นเองโหช่วงท้ายมาผมตายเยอะไปหน่อยแต่ว่าก็คิวเยอะอยู่นะครับผมสำหรับ oden ของเราในวันนี้โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมที่รับชมจนจบนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้านะครับผมทุกคนขอให้สนุกกับวันสงกรานต์นะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ปลอดภัยเด้อทุกคนบ๊ายบายเจอกันครับ